ลงหรือยัง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็น
ไม่เป็นไร
เหนื่อยไหม
บู เดี๋ยวไปได้สีชมพู
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เก็บความเงียบเงียบอะไรอย่าง
โอ้ที่รอคอย
วันนี้ที่รอคอย
วันนี้วันที่เท่าไหร่
25
ครูไม่ต้องถอดใส่ชุดที่นอนเลยนะ
แต่ที่เขา
คนจับแกะออกเลยทีเนี้ยโอ้โห
อ่ะเดินเดินเดินลองเดินสิ
โคตรเหมือนอ่ะ
เอาแม่ข้างหน้าให้แล้ว
เดินมาเลยเดินมาเดินมา
เป็นโกเก้งโกเก้งอะไรไม่รู้
ชนประตูโอ้โหเกือบชนอ่ะ
ใส่พึ่ง ไม่พี่เดินมาแถวนี้ใครเขียนตีกูพี่กู
ทำมือหน่อยเลย
นิ้วโป้งหาย
แถวนี้ใครเขียนตีแป๊บนึง
ชน
ดูกล้อง กล้องถ่ายไม่เต็มอ่ะมันสูงจัด ต้องถ่ายมาไกลๆอ่ะ
เขาสูงเกินไป
ไปยืนเทียบดิ
พี่แบนแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม